ภาพยนตร์ Good Boy สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงหนังผีธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่ง ที่ได้เห็นความตาย อินดี้ สุนัขพันธุ์โนวาสโกเทีย ดักเทอริงรีทรีเวอร์ คือผู้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด มันรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติในบ้าน ในขณะที่เจ้านายของมัน ท็อด ชายหนุ่มผู้ป่วยโรคปอดเรื้อรัง ยังไม่รู้เลยว่า สิ่งลึกลับกำลังรออยู่ในเงามืด เรื่องราวเริ่มต้นด้วยเจ้าสุนัขตัวหนึ่งมองแสงจากหน้าต่าง เหมือนกำลังสังเกตบางสิ่ง แล้วมันก็ถอยมาอยู่ใกล้กับเจ้าของที่นั่งอยู่หน้าประตู ขณะนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นสายจากวิลล่า เราจะเห็นหยดเลือดหยดลง หลังจากนั้นวีรา น้องสาว ก็เปิดประตูเข้ามา และโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง พี่ชายกำลังป่วยหนัก หลังจากนั้นเราจะเห็นสุนัขขึ้นรถและเดินทางไปบ้านหลังใหม่ เจ้าของของเขานามว่าท็อดพูดกับสุนัขของเขาว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ แล้วเขาก็ออกไป เจ้าสุนัขตัวนี้มีชื่อว่าอินดี้ และมันก็เริ่มเดินสำรวจภายในบ้าน ขณะที่ท็อดกำลังดูทีวี และคุยกับน้องสาวของเขา ทีวีเปิดวิดีโอปู่ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่กำลังอยู่กับหมาของปู่ อินดี้มองอะไรบางอย่างหลังทีวี เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ อินดี้เดินสำรวจไปทั่วบ้าน เดินขึ้นชั้นสอง มันเห็นเงาอะไรบางอย่างอยู่ที่มุมห้อง พอเดินตามขึ้นมา ท็อดก็เรียกมันลงไป วันต่อมา มันออกไปนอกบ้านพร้อมกับเจ้าของของมัน เดินผ่านสุสาน ท็อดพูดกับมันว่า ฉันรู้ว่ามันน่ากลัว แต่แกมากับฉันเถอะ เดินมาได้ระยะหนึ่ง ท็อดปัสสาวะ เจ้าอินดี้ก็นั่งรออยู่ใกล้ๆกับโพรงไม้ เจ้าอินดี้มองเข้าไปในโพรงไม้ มีชายคนหนึ่งอยู่ในชุดพรางล่าสัตว์ เขาคือริชาร์ด เพื่อนบ้านเก่า เขาคุยกับท็อดและเตือนเรื่องกับดักสุนัขจิ้งจอกที่เขาวางไว้ เขาเล่าว่าเป็นคนพบศพของปู่ท็อดแล้วตั้งแต่วันนั้นสุนัขชื่อแบนดิตของปู่ก็หายตัวไป ขณะกลับบ้านอยู่บนรถ น้องสาวทอดก็โทรมาพูดถึงเคยเห็นอะไรบางอย่างในบ้านหรือเปล่า ตกกลางคืนขณะนอนหลับ เจ้าอินดี้ก็ฝันถึงอะไรบางอย่าง วันต่อมามันถูกทิ้งอยู่บ้านตัวเดียว มันมองมาทางหน้าต่างจนมืดค่ำ มันเห็นสุนัขโกลเด้นที่เคยอยู่บ้านนี้ วิ่งขึ้นชั้นสอง มันจึงวิ่งตามไปดู มันมุดไปใต้เตียง มองอะไรบางอย่าง มันพบผ้าพันคอสีแดง มันเห็นมีมือสีดำโผล่ขึ้น มันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังเดินขึ้นบันได เป็นทอดนั่นเอง เดินขึ้นมานั่งอยู่ที่เตียง แล้วทอดก็นอนลง อินดี้พยายามเข้าไปคลอเคลีย แต่เขาไล่ว่าอย่ามายุ่งกับฉัน เพราะเขาไม่สบาย มันฝันว่ามันวิ่งออกไปนอกบ้านจนถึงบริเวณสุสาน มันหยุดและเห็นเงามืดกำลังเดินมาหามัน มันจึงตื่นขึ้นมา สำรวจภายในบ้าน มันเดินลงไปชั้นล่าง พบทอดกำลังเอาหัวโขกกับประตู มันจึงเดินเข้าไปหา ในขณะที่ทอดกำลังคุยโทรศัพท์ อินดี้เดินสำรวจในบ้าน เหมือนมีอะไรบางอย่าง มันเดินเข้าไปในห้องเก็บของ เกิดเห็นภาพตอนปู่กำลังป่วย มีมือสีดำมาจากชั้นใต้ดิน มันฉี่ราด แล้วก็เห็นเก้าอี้นั้นว่างเปล่า แล้วปู่ก็หายไป ทอดเดินตามหาอินดี้ เขากำลังเดินลงชั้นใต้ดิน และเขาก็เห็นมันรออยู่ที่ประตูทางลงชั้นใต้ดิน ทอดจึงเดินขึ้นมา และพามันไปอาบน้ำ ขณะอาบน้ำ ทอดได้ไอเป็นเลือด จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทอดกำลังเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้ว ทอดกำลังคุยกับหมอ ในขณะที่ทอดกำลังจัดบ้าน อินดี้เห็นเงาดำๆ หลังจากนั้นทอดก็ร้องไห้ เจ้าอินดี้มองด้วยความสงสัย ทอดอุ้มมันขึ้นมากอดแล้วร้องไห้ ตกกลางคืน ทอดไล่มันลงไปนอนที่พื้นข้างเตียงนอน มันฝันว่าเห็นเงาดำเดินผ่านประตูห้อง มันจึงวิ่งตามไปดู มันเห็นไฟสว่างวาบจากชั้นใต้ดิน ประตูเปิดอยู่ มันจึงวิ่งไปดู พบชายคนหนึ่งนอนอยู่ชั้นใต้ดิน และวิ่งมาหามัน ทันใดนั้นมันก็ถูกมือดึงมันไป มันจึงตื่น มือทอดนั่นเอง เขามานอนอยู่ที่พื้น ทันใดนั้นก็มีมือสีดำมาจับมัน อินดี้เลยเผลอกัดทอด ทอดเจ็บจึงลุกขึ้นยืน หลังจากนั้นเลือดก็หยด แล้วทอดก็ล้มลง มีร่างดำๆเข้ามาใกล้ อินดี้เห่าเสียงดัง ประตูห้องถูกปิด มันออกไปไม่ได้ มันจึงปีนออกทางหน้าต่าง กระโดดลงสู่พื้น มันวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาคนช่วย ทอดกำลังจะตาย วิ่งไปเรื่อยๆ ผ่านสุสาน จนจะถึงบ้านริชาร์ด แต่โชคร้ายมันติดกับดัก มีเงาดำๆเดินมาหามัน เป็นทอดนั่นเอง เขาจับอินดี้ล่ามโซ่อยู่นอกบ้าน แล้วเขาก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน อินดี้มองตามอย่างไม่วางใจ ทอดนำอาหารสุนัขมาให้มัน แล้วเขากล่าวว่า อินดี้ แกอยู่ที่นี่แหละ แล้วเขาก็เดินเข้าไปในบ้าน ขณะที่มันอยู่ข้างนอก มันได้ยินเสียงไอของทอดหนักมาก มันมองไปที่ชั้นสอง เห็นเงาดำๆ และเงาของทอดอยู่ที่หน้าต่าง ทันใดนั้น เงาดำๆก็โผล่ขึ้นข้างหลังมัน ในขณะเดียวกันในบ้าน ทอดกำลังอาการหนัก เลือดออกจากปากมามากมาย ขณะเดียวกัน เจ้าอินดี้กลัวจึงวิ่งเข้าไปในบ้านสุนัข มีมือดำๆกำลังจะคว้ามัน จับโซ่ไว้ไม่ให้มันหนีไป มือนั้นดึงโซ่ลากมัน มันจึงวิ่งชนบ้านสุนัขจนล้ม มันก็หลุด แล้วมันก็วิ่งมองหาทางเข้าบ้าน มันมองไปทางลับที่เข้าชั้นใต้ดินของบ้าน แล้วมันก็วิ่งลงไป มันเห็นซากสุนัข คงจะเป็นสุนัขที่เคยอยู่ที่บ้านนี้ แล้วมันก็วิ่งเข้าไปในประตูภายในบ้านชั้นสอง จุดหักมุมที่น่าตกใจคือ ตอนนี้เหมือนท็อดกำลังสิ้นลมไปแล้ว ทันใดนั้น เขาก็ลุกขึ้น เขามองไปที่รอยเท้าของเขา มีรอยเลือดอยู่ เจ้าอินดี้เดินขึ้นมาที่ชั้นสอง เขากอดมัน เขาถามว่า เกมาได้ยังไง แล้วเขาก็มองไปที่เตียง เขาเห็นตัวของเขานอนอยู่บนเตียง แสดงว่าเขาได้ตายไปแล้ว มีอะไรบางอย่างดึงท็อดลงไปที่ชั้นใต้ดิน เจ้าอินดี้วิ่งไล่ตาม มันร้องโหยหวน ประตูมันปิด วิ่งไปจนถึงชั้นใต้ดิน ตามไปมุดเข้าไปในโพรง มันลากท็อดออกมา มองไปที่ประตูมีร่างสีดำกำลังเคลื่อนที่ มันร้องโหยหวน ร่างของท็อดก็เป็นสีดำ มีร่างใหญ่สีดำเดินเข้ามา ท็อดเอ่ยว่า แกเป็นหมาที่ดี แกไม่สามารถช่วยฉันได้ แกอยู่นี่แหละ ก่อนถูกโคลนปกคลุม แล้วร่างของท็อดก็หายไป มันมองอย่างฉงน มันเดินออกมาทางเดิม เจอซากสุนัขที่อยู่ก่อนถึงทางเข้า มันมารอท็อดที่โพรงเหมือนเดิม รุ่งเช้า มันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ น้องสาวของท็อดนั่นเอง เวร่ามาถึงบ้าน เธอพบศพของท็อดที่ห้องนอน และเห็นอินดี้นั่งอยู่ตรงทางเข้าห้องใต้ดิน มันมองลงไปในความมืด ก่อนจะเดินขึ้นมาหาเธอ ราวกับบอกว่า ถึงจะสูญเสีย แต่ชีวิตต้องเดินต่อไป เวล่าน้องสาวของท็อดเรียกเจ้าอินดี้จากทางออกนอกบ้าน มันจึงวิ่งไปหาเธอ หลัง end credit เป็นรูปของอินดี้ มันนั่งอยู่บนรถ โผล่หัวออกมานอกหน้าต่าง รถกำลังเดินทาง โดยน้องสาวของท็อดเป็นคนพามันไป สิ่งลึกลับในเรื่องนี้อาจตีความได้สองทาง หนึ่ง มันคือความตายที่มาในรูปของเงา สอง มันคือพลังงานมืดที่สิงอยู่ในบ้านและตระกูลของท็อดแต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหน สุดท้ายแล้ว Good Boy ก็เล่าให้เราเห็นว่า ความรักและความภักดีของสัตว์เลี้ยงนั้น มันงดงาม แม้ต้องเจ็บปวด คุณคิดว่ายังไงครับ สิ่งลึกลับในเรื่องนี้คือความตาย หรือเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่สิงอยู่ในบ้านกันแน่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดหนังน่าดูเรื่องต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ